ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลำดับต่อมาหลังจากที่เราดูเจ้าเซตรถก่อสร้างกล่องนี้ไปแล้วเนาะ3คันนะครับ เรียบร้อยได้จาก Big C ราคา249 อันนี้ ของเล่นใกล้บ้านอีกแล้ว แต่อันนี้ไม่ใช่ Big C เป็นของเล่นรถแทรกเตอร์ ที่คุณยายซื้อให้พี่เทียนโดยซื้อจาก CJ minimart หน้าปากซอยบ้านนี่เอง คันนี้นะครับ CJ เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขามีของเล่นขายเนาะเหมือนกับ 7-Eleven หรือว่า minimart ทั่วไปครับ แต่ จากที่พาพี่เทียนไปเดิน CJ แล้วก็ซื้อของเล่นใน CJ มา 2-3 รอบเนี่ยของเล่น CJ ต้องยอมรับว่า ราคาถูกนะครับถูกกว่าพวก minimart อื่นๆอย่าง 7 หรือ Big C Mini แล้วก็จริงๆต้องบอกว่า ฟังก์ชันของเล่นเนี่ย ก็ค่อนข้างจะถูกใจนะโดยเฉพาะเด็กผู้ชาย ส่วนใหญ่จะมีรถแทรกเตอร์ รถบรรทุกนะครับหรือว่าชุดของเครื่องมือช่างเนี่ยซึ่งคิดว่า ปกติถ้าไปตาม minimart อื่นๆอาจจะเป็นพวกตุ๊กตารถ Hot Wheels อะไรเนาะแต่ CJ จะมีรถสไตล์นี้นะครับมีรถบรรทุกรถช่างอะไรค่อนข้างเยอะเนาะก็ถือว่าเหมาะกับเด็กๆเลยอ่ะคลิปนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ ราคาคันนี้เนี่ยซื้อมาราคา 99 บาท 99 บาทกับแทรกเตอร์ Two Function เนาะ Two Function ยังไงเรามาดูกัน นี่ถอด Blister Pack ก่อนเลยนะครับ อันดับแรกเราดูภาพรวมก่อน ภาพรวมเป็นยังไง ภาพรวมของตัวคันนี้ 99 บาท นี่ก่อนจะยกลงจากฐานดูข้างล่างก่อน อ้าวกลับด้านกลับด้านเดี๋ยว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 กลับด้านนี่นี่นี่ ฟาร์มแท็กเตอร์ นี่มีรูปม้านี่ตรงปกอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นกล่องใสนะยังไงก็ต้องควรตรงปก อ่ะ Two Function ยังไงนะครับ ที่ คนรีวิวบอกว่า Two Function ก็คืออย่างนี้ อันดับแรกเลย นี่เป็น loader ยก เทตัก ดีตรงไหน ดีตรงนี่ ถึงเรามีอะไรหนักๆเนาะวางลงไปหนักๆปุ๊บเนี่ย แต่สังเกตดูว่ายังไง มันฝืดใช่ไหมมันฝืดแล้วมันดียังไง ใครอาจจะฝืดไม่ฝืดแล้วมันดีตรงที่ถ้าเราตักทรายเนี่ย ถึงมีน้ำหนักอยู่บนนี้นะครับ มันก็จะไม่หล่นลงไปดูนี่นะ อ่ะนี่มันอันนี้หนักนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดตั้งขึ้นมาให้สูงปุ๊บ ดูนี่เห็นไหม มันไม่ตก แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างกล่องด้านหลังเนี่ยไอตัวรถยกคันนี้มันค่อนข้างจะลื่น เวลาใส่ของหนักก็จะตกเนาะนี่เห็นไหม อย่างนี้เวลาเราเล่นเนี่ยมันยกค้างไปได้วิ่งไปได้เลยนี่ นะอันนี้ตักรถตู้ทั้งคันเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่มีลานนะมีลานช่วยส่งกำลังรถเห็นไหม เป็นลานอยู่ที่ล้อหลังนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ล้อหน้าไม่มีลาน เจ้าตัวรถนะครับสำหรับราคา 99 ก็ detail ก็ตามที่เห็นเนาะด้านหน้านะครับก็จะมีอันนี้สติกเกอร์นะพวก detail จะเป็นเน้นลายสติกเกอร์นะครับบุ้งกีก็มีสติกเกอร์นี่ powerful truck นะอันนี้ขยับได้ขึ้นลงขึ้นลงเทยก นะครับดูห้องคนขับก็ยังดีนะยังทำมาเนียนอยู่มีพวงมาลัยหมุนได้ หมุนได้หลังคานะครับแล้วก็ด้านหลัง ตัวนี้จริงๆแบบ two function แต่ชอบฟังก์ชันหลังมากกว่าคือฟังก์ชันหลังเนี่ย แขน3 step เหมือนเดิมนะครับ1 2 3ท่อนที่1ยกขึ้นยกลงตรงนี้ท่อนที่2พับงอตรงนี้ท่อนที่3งอตักตรงนี้นะครับพอยืดตรงสุดเนี่ยคันนี้ยาวเลยนะน่าจะยาวประมาณสัก40เซนได้นะครับราคา99คุ้มมาก นะอย่างที่บอก CJ แล้วไม่ใช่แค่ตักตรงๆนะเด็ดอีกอย่างหนึ่งนี่เห็นไหม หันซ้ายหันขวาได้หันซ้ายหันขวาดียังไงเวลาไปเล่นน่ะมันสมจริงไงเราเอารถเข้ามาข้างๆตักใส่ได้นะ เห็นไหม นะครับ ดีเลยนะบันไดเขาเก็บรายละเอียดมาให้ นะครับคันนี้ราคา99 บาทถ้าบ้านใครมีแถวบ้านมี CJ minimart นะลองไปดูนะครับคันนี้พี่เทียนก็เล่นไปจน หลุด กันไอตัวแขนตักหลุดไป2รอบแล้วป๊าป๊าซ่อมให้นะครับคันนี้99จาก CJ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ